ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่เจ็ดในเรื่องที่กล่าวถึงว่าการจะหนีนรกกันรัดเสดต,ตอนนี้ถ้าเสียงตอนนี้เป็นเรื่องเสียการหนีนรกอย่างเดียวแต่การหนีนรกบรรดาท่านพุทธบริษัทในตอนตอน้ตนๆได้พูดท่านลายละเอียดมาแล้วตอนนี้ไปเพื่อไม่ไม่ไม,ไม่เป็นการเปลืองเวลา ก็พวกเขาพูดย้ำสั้นๆว่ากติก็บุคคลที่จะหนีนรกได้มีสามอย่างด้วยกันคือหนึ่งมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่ากายเกิดมาคราวนี้ในที่สุดเราก็ต้องตายแต่ถ้าว่าความตายมีเวลาแน่นอนไม่ได้หาไม่ได้แน่นอนอย่าคิดว่าแก่แล้วตายมันก็ไม่แน่อาจจะตายเช้าวันนี้ก็ได้ไม่ประมาทในการทําความดี ตั้งใจว่าตายคราวนี้ไม่ขอไปอบายภูมิทั้ง4ี่แน่จุดเตี้ยไปจุดเดียวคือพระนิพพานตั้งตรงไว้เลยหลังจากนั้นก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอ,ร,อริยสงฆ์เป็นที่พึง่งคือยอมรับนับถือด้วยความจริงใจแล้วก็หลังจากนั้นอีกทีหนึ่งก็ซ้อนเข้ามาได้ความดีก็คือมีศินห้าเป็นปกติ ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้สมเด็จพระมหาโมนีคือพระพุทธเจ้าทรงตรัสว,ว่าทุกคนหน,นีนรกได้แน่แต่ก็ต้องระมัดระวังอารมณ์คำว่าอารมณ์ยาปล่อยใหอารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาคล้องใจเรื่องความกังวลนิดหน่อยในเรื่องความไม่ดีอย่าให้มีในใจอย่างตัวอย่างที่กล่าวมาแล้วท่านไม่ได้ปราโมทย์พระไตรรณาคม ท่านไม่ได้ละเมิดศินแต่ว่าต้องไปอบายภูมิว่าจิตมีอารมณ์กลุ่มดือหลงผิดข้อนี้ก็ไม่ขอพูดย้อนเพราะว่าจะเป็นที่เบื่อหน่ายของบรรดาท่านพุทธบริษัทตอนนี้ไปก็จะขอนำอภุทธานนุสติกรรมฐานมาคุยกันเพราะว่าการคิดถึงความตายแด่คิดอย่างเดียวเราจะต้องตายหมดที่หมายในการจะพึงไป อย่างนี้อารมณ์เศร้ามันก็จะเกิดคนเราถ้าอยาออกที่บ้านต้องมีจุดหมายปลายทางเป็นที่ไปและก็สถานที่ไปนั้นต้องดีกว่าที่เดิมไม่ใช่ให้มันเลวกว่าที่เดิมถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายจากความเป็นคนจะต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดี เป็นนาุรกายก็ดีเป็นสัตว์เยชนก็ดีทั้งสี่รายการนี้ไม่ดีทั้งหมดถือว่าเป็นการขาดทนเุนการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ดีหรือการเกิดเป็นคนก็ตามความจริงคนกับมนุษย์นี่ไม่เหมือนกันรูปร่างอย่างเดียวกันแต่ว่าความรู้สึกเขาจิตใจไม่เท่ากันคนนี่แปลว่ายุง่ง คือไม่ยอมรับนับถือใครจริงๆไม่ยอมปฏิบัตินัปฏิบัติในด้านขอความดีจริงจังอย่างที่จะรักษาศีลก็รักษาศีลไม่จริงทำให้พียศีลหัวเต่าผุกเข้าผุกออกรักษาบังางไม่รักษาบัางสิขาบทแค่ห้าประการก็ถือว่าอย่านั้นจําเป็นอย่างนี้จำเป็นแก่สังคม ถ้าปฏิบัติตามสิ่งก็ขาดสังคมคนในสังคมนั้นไม่คบหาสมาคมอย่างนี้เขาเรียกกันว่าคนสำหรับมนุษย์ตั้งแแปลว่าใจสูคนนี้แปลว่าย่ถ้าปฏิบัติในศิลในธ้รมไม่ได้มันก็มีแต่ความยุ่งสำหรับมนุษย์แปลว่าใจสูคนที่มีใจสูงคือมีกำมามดสิบระการครบถ้วน คือมีทั้งศีลทั้งธรรมครบทวนทางกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดแล้วก็ไม่พูดคำหยาบไม่พูดวาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ทางใจไม่คิดยายอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดไม่คิด จองล้างจองผ่านไข่มีความเห็นตรงตามความเป็นจริงยอมรับต้องถือความจริงที่เป็นเหตุบรรดาในบรรดาให้มีความสุขอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่ามนุษย์ขอประทานอภัยเถิดบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านนั้งหลายกําลังฟังอยู่นี่ท่านลองวัดกําลังใจของท่านดูทีนะว่าเวลานี้นะท่านเป็นมนุษย์หรือว่าท่านเป็นคน หากว่าท่านเป็นคนก็รู้สึกว่าความสุขของท่านยะน้อยไปได้กํกำลังใจของท่านเป็นมนุษย์ความสุขของท่านจะมีมากมายเหลือเกินเกือบจะหาอารมณ์ของความทุกข์ไม่ได้เรื่องนี้ยังไม่พูดกันไม่ช้าไม่กี่วันเขาได้พบกันวันนี้มาพูดกถึงพุทธานุสติกรรมฐานเพราะว่า สังโยชน์สามประการเมื่อใช้บรณานุสติกรรมฐานคือนึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วต่อไปก็มีพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติกรรมฐานอีกสามประการแล้วก็มีศีลานุุสติขั้นสุดท้ายนี่เป็นเรื่องมีความจำเป็นจริงๆวันนี้ขอพูดเรื่องพุทธานุสติกรรมฐาน แต่เขามรรดาญย่าโยมพุทธบริษัทและท่านผู้ฟังทั้งหลายได้โปรดทราบการตัดสังโยตพระพุทธเจา้าบอกว่าสังโยตสามรายการนะไม่มีอะไรหนักเป็นของเบาๆฉะนั้นการปฏิบัติส่วนนี้ยังปฏิบัติขันด้านเบาๆสำหรับท่านที่นิยมความหนักได้โปรดทราบต้องขออภัยท่านด้วยบางทีท่านจะคิดว่า พระวัฒนาสงมีได้วความเกียรคร้านปฏิบัติเบาๆแบบขี้เกียจอันนี้ก็ขอยอมรับถ้าคนขี้เกียจแล้วได้เงินเดือนมากๆทํางานเบาๆได้เงินเดือนมากๆอย่างนี้ก็ดีก็เหมือนกับการปฏิบัติธรรมถ้าปฏิบัติธรรมแบบเบาๆแต่ก็ได้ผลดีอย่างนี้ใช้ได้ก็พอใจตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบาันกสกิทาคาม,มีเป็นผู้มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ในเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้อาตมาเองบทมาจากพระไตรปิฎกในเมื่อทาพระไตรปิฎกท่านบอกเบาๆก็ปฏิบัติเบ,บาๆไม่ยอมฝืนพระไตรปิฎก ท่านนั่นหลายจะหาวโง่เง่าเ,าเต,าต่าตนยังไงก็สั่งเห็นว่าการบวชเพื่อการปฏิบัติตามพระไตรปิฎกเป็นคนโง่ก็ต้องถือว่าพระไตรปิฎกสอนให้โง่แต่ถ้าว่าคนโง่าตามพระไตรปิฎก <c oughs> ท่านไปนิพายนกน,นับไม่ทวนแล้วจิงของยอมโง่าตามนี้มาว่ากาันถึงพุทธานุสติกรรมฐานการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ความจริงคําว่าอนุสตินี่แปลว่าตามนึกถึงไม่ต้องใช้กําลังมากถ้าบรรดาท่านพุทธวิษัทตสามารถทรงกําลังใจได้ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจความจริงการยอมรับนับถือนี่ต้องปฏิบัติตามกันนะข้อนีบ้บรรดาเขาบรรดาท่านหลายผู้รับฟังจงอย่าลืม การใช้คำว่าเคารพระนับถือแต่ไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำซึ่งกันและกันอย่างนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงกันถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็ถือว่าโกหกกันอย่างนี้ความฟังง่ายดีอย่างลูกบอกว่ายอมรับนับถือพ่อแม่เหรือเกินสิทธิ์ยอมรับนับถือครูบาอาจารย์จริงๆ แต่ว่าพ่อแม่สอนอะไรห้ามอะไรลูกไม่เคยเชื่อฟังครูบาอาจารย์สอนมาแบบไหนลูกศิษย์ไม่ยอมเชื่อฟังอย่างนี้เขาไม่เรียกไม่ใช่เียกคนนับถือกันเขาเรียกคนอกตัญญูไม่รู้คนคนอย่างนี้สบายใจไหมบรรดาญาโยมพุทธบริษัทถ้าจะพูดกันอยงนถ่า,าจะไปว่าใครนึกถึงใครก็ต้องนึกดูก่อน ว่าคนที่ไม่ยอมปฏิบัติตามพระธรรมวินัยคําว่าวินัยคือข้อห้ามที่ได้แก่ศีลพระธรรมคือการแนะนําให้ปฏิบัติในด้ของความดีต้องดูว่าท่านผู้นั้นท่านอยู่ในสังกัดของพระพุทธศาสนาหรือเปล่าถ้าท่านผู้นั้นไม่อยู่ในสังกัดพระพุทธศาสนา ก็จะหาว่าท่านไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริงจังหรือว่าเพ็นคนอากตรันยูไม่รู้คนคนยางนี้ไม่ได้เว่าท่านไม่ใช่รูส้สิทุกหา <c oughs> ท่านไม่ได้อาศัยพระพุทธเจ้าในความเป็นอยู่เว้นใบแต่นักบวชอย่างอตาบบตามานักบวชแบบอาตมานี่โกนหัวโกนคิ้วห่ผมผ้าเหลืองนะั จะก็อยู่วัดอยู่ว่าความเป็นอยู่ไม่มีอาชีพแน่นอนสำหรับตัวเองไม่สามารถประกอบอาชีพได้อาศัยความเป็นอยู่จากบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเลี้ยงข้าวทั้งอาหารทั้งก็เลี้ยงที่อยู่ทั้งก็สร้างให้ยารักษาโรคทั้งก็ซื้อให้ผ้าผ่อนท้อสบายญาโยมก็ให้ทั้งหมด ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าญาโยมพุทธบริษัท <c oughs> คิดว่าอรตมาเป็นผู้มีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมศคตคือพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านทุกอย่างถ้ามาเอาน่าตมาไปพึิกล็อกก็หมายความว่าไปฝ่าฝืนคําสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็โกหกบรรดาญาโยมพุทธบริษัท ว่าตมานี่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าท่านที่มีความเคารพพระพุทธเจ้าก็เลยให้ให้โน่นให้น,น,หนีตามที่กล่าวมาแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นคนอากตัญญูไม่รู้คุณคนคืรอากตัญญูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าเพราะได้กินอาศัยพระพุทธเจ้าเป็นเหตุถ้าไม่ได้อาศัยบาร,รมีพระองค์สมเด็จพระบรมโลกเกชก็ไม่มีอะไรจะกินจะใช้ คนที่นับถือพระพุทธเจ้าเขาก็ไม่กินไม่ใ,ใช้อันดับแรกเป็นคนอากตัญยูไม่รู้คุณพระพุทธเจ้าก่อนตอนนี้บรรดาญ,ญาโยมุทธบริษัทกันหลายผู้ให้ก็ถือว่าท่านเป็นผู้มีคุณตอนต้นหลอกลวงท่านเป็นคนหลอกลวงประชาชนหรือพุทธสาวนิกชนเรียกว่าประชาชนไม่ได้ ประชาชนนี่หมายถึงว่าคนจะนับถือศาสนาอะไรก็เป็นประชาชนทั้งหมดต้องโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนคนที่นับถือพระพุทธศาสนาหลังจากนั้นมาก็อักรตรันยูไม่รู้คุณท่านที่ท่านให้กินท่านเลี้ยงดูจะมีความสุขมีชีวิตอยู่กับอักตันยูในท่าน โดยบอกก็ท่านว่าปฏิบัติตามคําแนะนําของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าแต่เนื้อแท้จริงๆไม่มีอะไรเหลือเลยก็ต้องถือว่าเป็นคนเลวนี่การยอมรับนับถือบรรดาทต็พุทธบริษัทต,ต้องนับถือกันด้วยความจริงใจเป็นส่วนตัวด้วยและก็ต้องปฏิบัติตามคําแนะนําของท่านด้วยสิ่งใดท่านห้ามว่าไม่ดีอย่าทํา เชีงใดท่านแนะนำว่าอย่างนี้มีเป็นจุดขึ้นความสุขจงทำเราทำอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้าจริงแต่าการปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งในด้านสิ่งก็ดีในด้านธรรมก็ดีคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าที่มีทั้งแปดหมื่นสี่พันหัวข้อก็ไม่จำเป็นต้องนำมาปฏิบัติทั้งหมด เลือกเอาโดยเฉพาะว่าสิ่งไหนเราที่พอจะปฏิบัติได้เราทําอย่างนั้นอย่าปฏิบัติเกินกําลังและตั้งใจปฏิบัติที่ความจริงจังอย่างนี้ถือว่านับถือพระพุทธเจ้าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ถือว่าหนึ่งในพุทธานุสติกรรมฐานที่ว่าท่านมีความระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าจริงมีการยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าจริง มีคำสอนตอนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นตอนต้นเรื่องก็ได้ตามพระบาลีว่าสรพพปาปัสสะกรนังพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าท่านหลายจงอย่าทำความชั่วทุกอย่างกฎสรสูปสมทาจงทำแต่ความดีไฟจิตตปิโยทปันนังต้องทำจิตใจให้บ่องสายาาก,กิเลส เอตังพุทธ,ธานาสาสนังพระองค์รนยืนยันว่าพระพุทธเจ้าทุกองค์ตัดอย่างนี้เหมือนกันหมดเราก็ต้องจับจุดขั้นแรกว่าสิ่งใดที่พระองค์ทรงห้ามนั่นคือการละเมิดศีลสิ่งใดที่ทรงแนะนำไม่ทำคือปฏิบัติตามศีลสิ่งใดที่ทำจิตใจผ่องใสคือทำจิตว่างจากนิวรณ์อันดับแรกนะ แล้วก็เจริญสมถะภาวนาวิปัสนาภาวนาสําหรับสมถะภาวนาก็ดีวิปัสนาภาวนาก็ดีมีมากเหลือเกิน <c oughs> มีมากด้วยกันมากแต่ก็จับจุดเฉพาะวันนี้มาจับเอาเฉพาะพุทธานุสติกรรมฐานคําว่าพุทธานุสติเร่าตามนึกถึงพระพุทธเจ้าเออตามนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้า การปริบัติให้จิตว่างจากนิวรณ์จิตมีสมาธิมีอารมณ์สะอาดก็ไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องทำอะไรหนักเพราะการตัดสัญยอดสามใยการไม่มีอารมณ์หนักแต่ว่าอารมณ์ของคนมีสองอย่างบรรดาแต่พุทธบริษัทอย่างที่หนึ่งชอบคิด อย่างที่สองจิตชอบทรงตัวคือเฉยเฉยาการสองอย่างนี้มีกับคนทุกคนในขณะใดถ้ากำลงังกำลังใจและชอบคิดแล้วก็นั่งนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าตอนนี้พระพุทธเจ้าถ้ามีรูปร่างอย่างไงมีความดีอย่างไงถ้าคิดถึงความดีบางทีท่านทั้งไหล ยจะนึกไม่ออกว่าโหความดีพระเ,เจ้าเจ้านี่ยเยอะแยะมากจะเอาตรงไหนกันดีก็บอกแล้วว่าการตัดสัญญาณสามรายการนี่เบามากใช่รมมเบาๆสำหรับท่านที่ไม่ได้ทิพปจกักรคุยาณหรือไม่ได้มโนมยิธิคำว่าทิพปจกักรคุยาณเป็นหลักสูตรของวิชาสามถ้ามโนมยิธิเป็นหลักสูตรขาองปัญญา เวลานี้คนได้กันนับแสนอาตมาก็ปลื้มใจท่านที่ได้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องวัดไม่ต้องนึกเฉยๆใช้กำลังความเป็นทิพย์ของจิตจับพระรูปประโชมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเลยจะเอาพระรูปประโมตอนที่พระเจ้าเป็นหนุม่มสมัยที่ยังทรงประชนอยู่ หรือว่าสมัยกลางคนสมัยเป็นคนแก่ใกล้นิพพานหรือว่าจะจับพระรูปรรมมรพระชององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่นิพพานไปแล้วก็ได้ทำจิตให้เป็นสุขถ้าเราเห็นพระพุทธเจ้าเมื่อไรใจเราก็มีแต่ความสุขเมื่อใจใจิตใจใเรื่องเริงความทุกข์ความกังวลไม่มีอารมณ์ก็เบาแต่สำหรับท่านที่ไม่ได้ที่พระจคุญาณ แล้วก็ท่านที่ไม่ได้มโนยิธิซึ่เป็นส่วนหนึ่งของพิญญาก็ใช้กำลังใจคิดคือดูลืมตาดูภาพพระพุทธรูปหรือว่าถ้าจะหลับตาก็ได้หลับตานึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบที่สุดจะเป็นพระพุทธรูปอยู่ที่วัดไหนหรือสถานที่ใดก็ได้ไม่ห้ามทั้งหมด นึกถึงภาพพระพุทธรูปองค์นั้นทำใจสบายใจนึกวาดภาพตั้งใจเห็นพระพุทธรูปองค์นี้นั่งแบบไหนเสียอะไหรหน้าตายิ้มแย้มแบบไหนทรงอะไรก็ตามปางไหนอะไรก็ตามเอาแค่แบบสบายสบายใจถ้านึกถึงภาพอย่างนี้จิตเป็นสุขภาพพระพุทธรูปที่อยู่ไกลนึกไปออก ก็นั่งดูพระพุทธรูปองค์ที่อยู่ไกลๆไม่ต้องหลับตายก็ได้หรือลืมตาดูจำภาพพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานึกถึงก็ได้เอาแพีแค่สบายใจสมมติว่าท่านหลับตายระอารมณ์จิตมันฟุ้งถ้าความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะถ้าจิตมันฟุ้งอยู่แล้วถ้าหลับตามันจะฟุ้งมากถ้าหลับตาไม่ฟุ้งก็หลับตาลืมตาดูภาพพระพุทธรูป แล้วก็หนับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปว่าท่านนั่งแบบไหนท่านเสียอะไรให้การที่เขาทำทำแบบไหนถ้าแบบนี้อารมณ์พุ่งเกินไปก็เลืมตาเลืมตามองดูพระพุทธรูปด้วยความเคารพตัวหน้าตาท่านยิ้มแย้มแจ่มใสดีมีจิตใจสดชื่นขณะที่จิตยังพอใจอยู่กับพระพุทธรูปเวลานั้นจิตว่างจากกิเลส แล้จิตก็ว่างจากนิวรณ์เมื่อว่างจากกิเลสจิตว่างจากนิวรณ์จิตก็มีอารมณ์เป็นสุขท่านเรียกว่าสมาธิเมื่อคำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจจิตตั้งใจดูพระพุทธรูปจะดูส่วนไหนก็ตามชอบส่วนไหนดูส่วนนั้นจิตใจคิดตามไม่ดูก็ได้อย่างนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบคิดนี่ถ้ามีอาการแบบทรงตัว การทรงตัวนี่บรรดาแต่พุทธบริษัทถ้านในใช้คำภาวนาและลมหายใจควบคือคำภาวนาส่วนใหญ่ที่นิยมกันใช้คำว่าพุทธโธแต่ความจริงคำภาวนาถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วจะภาวนาว่ายังไงก็ตามก็เป็นพุทธานุติกรรมฐานเหมือนกันอันดับแรกถ้าใช้คำภาวนาควบคู่กับลมหายใจ คือเวลาให้ใจเข้านึกตามอ่าพุธเวลาให้ใจออกนึกตามบโทโแด้วยการให้ใจนี่บรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายอย่าบังคับลมให้ใจปล่อยให้ร่างกายให้ใจไปตามปกติจะให้ใจสั้นให้ใจยาวให้ใจหนักให้ใจเบาเป็นเรื่องของร่างกายเพียงแต่จิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเท่านั้น การที่จิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างนี้เชื่อวมีสมาธิในอนาปานุสติกรรมฐานคือมีสมาธิในเรื่องของลมหายใจถ้าจิตยังรู้ลมเข้าลมออกอยู่เวลานั้นจิตก็ว่างจากกิเลสจิตก็ว่างจากนิววอนมีอารมณ์เป็นสมาธินี่ต่อไปถ้าเรา นึกแต่ลมหายใจเข้าออกอย่างเดียวคิดว่าอาจจะได้บุญน้อยไปการนึกถึงพระพุทธเจ้าน้อยไปอานนสงสจะน้อยก็ใช้ขำโมนาควบคู่คือเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกตามว่าโททำไม่เรื่อยๆทำแบบใจสบายๆอารมณ์ทำแค่อารมณ์ใจเป็นสุขอย่าตั้งเวลาแน่นอน เวลานี้เป็นขั้นการฝึกถ้าตั้งเวลาว่าต้องการสิบนาทีบ้างยี่สินาทีบ้างสามสิบนาทีบ้างอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นจเจ้าดีไม่ได้ถ้าจิตเริ่มฟุ้งซ่านอย่างถือเวลาอยู่ก็จะมีอาการกลุ่มแทนที่จะเป็นผลดีกับเป็นผลร้ายถ้ายาถามว่าการปฏิบัติเอาเวลาเท่าไหร่ ก็ต้องตอบว่าถ้าใหม่ๆไม่ควรจะใช้เวลามากเลยใช้เวลาแค่อารมณ์เป็นสุขขณะใดถ้ายัางรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่รู้คำภาวนาอยู่ไม่มีลมเอื่นแทรกจิตเป็นสุขใช้ได้แต่ได้ว่าการภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดีเราจะบังคับให้จิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนา ตลอดเวลาที่เราต้องการนะั้นไม่ได้ทางนี้เพราะอะไรเพราะจิตมีสภาพคิดจิตนี้ชอบคิดนอกเรื่องนอกราวมาตลอดการตลอดสมัยคิดมาอย่างนี้มาไหลอสงไขยกับแล้วก็เราจะมานั่งบังคับว่าเวลานี้จิตจงรู้เฉพาะลมหายใจเข้าหายใจออก ยังรู้เฉพาะคำภาวนาอย่างนี้ไม่ได้อารมณ์กุ้มจะเกิดเวลาขณะที่รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกก็ดีภาวนาอยู่ก็ดีอาจจะชั้นได้ทรงตัวได้สักนาทีสองนาทีย่งมากวันเดียวก็จิตคิดนอนบางคิดนี่บา้านที่เรียกว่าอารมณ์โฟสานต้องถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเรารู้ตัวว่านี่สั้นออานออรู่นอกทานไปแล้ว แล้วก็หคนกลับเริ่มจะเริ่มต้นจับใหม่เอาใจเข้าไปรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วภาวนาตามให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธใ,ใจออกแต่ว่าโหยานี้ใช้ได้สลับกันไปสลับกันมาแต่ปรากฏว่าถ้ารมเริ่มจะสั้นทนไม่ไหวเกิดมีรมฟุ้งสั้นลมหายใจก็ไม่เอาคำภาวนาก็ไม่เอาอย่างนี้จะทำยังไง การแก้อรมฟุ้งซ่านของพระเจ้าในพิสุทธิธมรรคมีอยู่สองอย่างถ้าซ่านเกินไปบังคับไปอยู่ให้เลิกเสียเลยเลิกเลยปล่อยใจตามสมบายจะไปดูหนังดูละครดูโทรทัศน์นั่งโขกมากรุกชาวบ้านเขาไม่เล่นมารุกหรือมัง้งเอาไม่เล่นมารุกจะเพิ่งไปเล่นไพ่ก็แล้วกันเป็นเล่น,นไพ่เพลินลเกินไปตำรวจจะจับเสียสังหอ จะร้องรำทําเพลงยังไงก็ช่างจะมานั่งนึกว่าเอ๊ะใช้เวลานิดหน่อยทําความดีแล้ปล่อยใจฟุ้งซ่านมากเกินไปเพราะเพราะอารมณ์ใจเป็นความชั่วมันก็ไม่แน่นักถ้าความดีถ้าเราฝืนนบรรดาท่านพุทธบริษัทมันจะกลายเป็นอารมณ์ร้ายแต่ฟุ้งซ่านมากเกินไปบังคับไปอยู่เราก็ต้องการจะบ,บังคับ มันก็มาอยู่ตามคำตามที่เราต้องการความกลุ่มก็จะเกิดในตอนนี้และโรคประาสาทจะเกิดแกรรดาท่านุทธบริษัทที่ก็บอกว่าทําสมาธิราบาทําสมาธิราบาก็ใชอารมณ์แบบนี้บางท่านพออารมณ์ดีขึ้นมาบ้างถึงปีติไม่อยากพักไม่อยากผ่อนไม่อยากนอนไม่อยากกินอย่างนี้ก็เป็นโรคสมสรษาศขาดคําสั่งของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า เรือว่าสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจงละส่วนสุดสองอย่างคือหนึ่งอัตตะกินวมันานิโยกการทรมานกายทรมานใจสองการมาสุขานิการนิโยกย่อหย่อนเกินไปได้อ,อยากได้เกินไปอารมณ์ฟุ้งต้องใช้มัชฌิมาปฏิปทาคืออารมณ์พอสบายแล้วก็ทำแค่สบายเมื่อมันไม่สบายแล้วก็เลิกเวลาใหม่ทำทำกันใหม่ โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราทํากันแค่กําไรไม่ใช่ขาดทุนถ้าวิถ้าเราไม่ต้องการจะเลิกพระพุทธเจ้าแนะนําตามนี้อาตมาเคยปฏิบัติตามท่านบอกว่าให้คิดไปมันอยากจะคิดแลว้วก็เชิญคิดไปเมื่อคนฝึกมาะยศมาะยศถ้าฝึกไม่ได้มันวิ่งออกนอกทางก็กอดคอมันเลยมันจะวิ่งไปไหนไปล่อยวิ่งไปพราหมดแรงเมื่อไหร่ เราลากเข้าเส้นทางบังคับปัญญาตามใจเราข้อนี้ฉันใดแต่กําลังใจฟุ่งส่น้นบรรดาแต่พุทธบริษัทปล่อยเลยคิดไปตามสบายอาตมาเคยพิสูจน์มันยังคิดไปอย่างนานไม่เกิน15นาทีพอก,กลับเข้ามาทีมันหยุดคิดตอนนี้จับอนาปานุสติเค้ลมหายใจเขาออกกลับคำภาวนามันจะทรงตัวแนบนิ่งอย่างดีมากอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง เน่างว่าถ้าจะลาดในการทรงสมาธิมันก็ไม่หนักนะักอรบรรดาแทนพุทธว,วิสัชน์ทั้งหลายสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วก็จำต้องลายก่อนสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลพผล,พลจงมีแดบรรดาแทนพุทธศาสนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี